สวัสดีครับ FC ป๋าก๋อยทุกคนนะครับเนาะ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่วัดบ้านกระบี่นะครับ บ้านกระบี่หมู่ 8 บ้านเฮาเนี่ยนะครับ อัน
ยังครับ ยังครับ
ได้มาใส่บาตรนะครับน้อง พี่น้องบ้านกระบี่ก็มาใส่บาตรบุญบ้านเฮานี่แหละครับ พากันต่อแถวใส่บาตรนะครับพี่น้อง บุญออกพรรษาบ้านเฮา มันเป็นประเพณีตั้งแต่สืบมาตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่เนาะ แต่สมัยโบราณครับผม ก็ได้สืบสานต่อเนื่องกันมา เป็นวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวได้ลาพระจากพี่น้องไปก่อนนะครับเนาะ เอาไว้คลิปหน้านะครับ ครับ สวัสดีครับ